จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พวกเราครอบครัวอีสานนอนนา ก็สิได้มาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องดีใจค่ะ อยู่ทางหนองคายฝนตกพ่อแม่พี่น้องทางบ้านพ่อแม่พี่น้องตกบ่น้อ อันทางหลายจังหวัดก็สิฮอดอึ่งออกพุ่นนี้พ่อแม่พี่น้อง กะอันตกเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะค่ะเนาะก็บ่ตกแฮงดอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอดินซุ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็พอดินซุ่มอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสมกับฮ้อนมาหลายมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อวานมื้อก่อนนี่ก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนเอาๆซะล่ะ แต่ว่าสองอ้ายน้องไปหยอดน้ำกรดทันได้มาอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สิทันบ่บุพ่อแม่พี่น้องบ่ทันได้ลงมาแต่ไร่อยู่เนาะค่ะเนาะแม่ก็คว้างทางอยู่นี่ล่ะ ยังบ่ทันได้เห็นลงมาแต่ไร่อยู่ พากันขึ้นไปวางฝนสิรินนี่เนาะค่ะเนาะนึกว่ามันสิบ่ตกพ่อแม่พี่น้อง มันก็เป็นอึคือซื่อๆบ่เป็นมืดๆเนาะมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าก็สีเอาๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ดีใจเด้พ่อแม่พี่น้องถ้าเห็นฝนตกจั่งซี้เนาะค่ะ หญ้าก็สิได้เกิด ห้ำอ้อยห้ำมันคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ หญ้าก็มีเกิดให้ควายกินบัดนี้ แนวบ่ตกจักเที่ยแห้งแล้งนี่ติไคอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปีนี้ก็ย้อยมาให้สามเที่ยนี้ล่ะค่ะ สามเที่ยเป็นหยังสองเที่ยข้างหน้ามีแต่อั่น สองเที่ยก่อนค่อยกว่านี้พ่อแม่พี่น้องประมาณยี่สิบนาที อันนี้ก็ สามสิบสี่สิบได้อยู่ค่ะนี่ สามสิบสี่สิบนาทีได้อยู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งคอกตั๊กแตนแม่บ้าน พ่อบ้านเลาก็เอาสังกะสีไปก่ายไว้ แต่ว่าก็บ่เปียกหรอกติ เซาแล้วพ่อแม่พี่น้องมีแต่ลมบัดนี้ แต่ว่าก็เทิงตกเทิงลมเนาะค่ะเนาะ หรือว่าอั่นพากันเซามีแรงอยู่เถียงนาบ่สองคนสองอ้ายน้อง แม่นบ่พู้น มาแล้วมาแล้ว โอ้บ่แม่น โอ้บ่แม่นตั่วนี่นึกว่าแม่นสองอ้ายน้องนั่น ตกก็พอได้ชุ่มชื้นนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะค่ะ วันอังคารชุ่มชื้นดีเนาะค่ะเนาะ ห้ำอ้อยคนให้อ้อยคนโป่งแหน่ พอดีตั่วพ่อใหญ่พ่อบ้านเลาได้ ให้เด็กๆไปขูดอ้อยบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง โอ้เท่งมาอีกแล้วบัดนี้ โอ้รถไถจอดตากฝนเลยตั่วนี้แต่ว่าเอาอั่น เอาคุงุมอั่น ท่อไอเสียไว้อยู่ดอก เท่งมาแรงๆเลยแต่ว่าห้ำเด็กน้อยสองคนนั่นแล้ว แรงอยู่เดะพ่อแม่พี่น้อง แห้งอยู่แห้งอยู่ มื้อนี้แม่บ้านก็มาถ่ายคลิปสั้นให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศ ฝนตกมาฝากเนาะค่ะ ตกได้ซุ่มซื่นนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สลับได้จ้าเด้อแม่บ้านก็เอาภาพบรรยากาศฝนตกมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พวกเราก็ขอขอบคุณ